ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เรื่องหนีนรกเป็นตอนที่ย0สก็ถือว่าเป็นตอนจบจบเรื่องราวที่เราจะหนีนรกกันแล้วก็ยังไม่หยุดจะมีสองตอนคือเป็นตอนที่ย1อถึงยี่สองเป็นรายการสรุปเรื่องการหนีนรกเพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัท ไม่อยากจะฟังนานๆก็อตอนสรุปไปฟังก็หมดเรื่องกันง่ายดีอยากจะฟังจุดละเอียดบ้างแต่ไม่ละเอียดมากนักก็ฟังมาสิบคัตเศษคือยี่สิบตอนถ้าอยากจะฟังสั้นๆก็เอาไปคัตเศษเดียวคือคัเศษที่ยี่สิบเคือยีบสอขอโทษคัเศษที่สิตอนสุดท้าย ถ้าเป็นตอนก็เป็นตอนยี่เอยสองสองหน้าตอนนี้เป็นตอนที่ยี่สิบกล่าวถึงสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบความเห็นชอบที่เราพูดไปเลยบรรดาเทนพุทธบริษัทความเห็นชอบที่เป็นตัวปัญญาถ้าจะถามว่าจะเห็นชอบอะไรจริงจะถูก ก็ต้องเห็นชอบตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง8 4 0 0 0นพันธรัรมขันถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทุท่านจะเห็นชอบไหวไหมก็มีทุกท่านอาจจะตอบได้บ่เห็นชอบครับแต่มันจำไม่ได้เห็นชอบก็รับเห็นทอดเจ้าญฆ่าแต่ปฏิบัติตามไม่ได้ ทางนี้พ่อพอะไรพระกาตั้ง8 4 0 0 0ื่นสี่พันบรราบังขันเอาแค่จําอย่างเดียวยังจําไม่ได้หมดแล้วจะปฏิบัติตามคําแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมสุคตได้ยังไงก็ต้องเห็นชอบกรมตามขอบเขตขอบเขตที่เราปฏิบัติต,ตอนไหนเวลานี้เราปฏิบัติเพื่อหน,นีนรกกัน นรกนม่บรรดาแต่พุทธบริษัทใครๆก็ไม่ชอบเราไม่หนีแต่นรกอย่างเดียวหนีความเป็นเปรตเนี่ความเป็นอสรุรกายหนีความเป็นสัตรจฉานทาถ้าถา,ถามว่าทําไมจะต้องหนีตอนนี้สัมมาทิฏฐินี่เป็นตัวปัญญาแล้วก็ต้องใช้ปัญญาทบทวนดรืยอความจําทบทวน ความจำเรียกว่าสัญญาปัญญาเป็นการรอบรู้ต้องใช้สัญญาทบทวนไปว่าตั้งแต่วันนี้ไปจึงกว่าจะเป็นเด็กจำความได้เราเกิดมากี่ปีแล้วเราทำอะไรบ้างแล้วก็ใช้ปัญญาเข้าช่วยพิพจารณา,าการกระทำของเราก็ดี ความพูดก็ดีวาจาที่พูดก็ดีความรู้สึกทางใจก็ดีที่ผ่านมาแล้วเนะี่ยมันเป็นบุญทั้งหมดหรือเป็นบาปบ้างคำว่าบุญคือความดีบาปคือความชั่วเราทำชั่วเราพูดชั่วเราคิดชั่วบ้างหรือเปล่าเราทำดีเราพูดดีเราคิดดีบ้างหรืเปล่าก็ต้องตอบได้ว่าเรามีทั้งสองประการ ทั้งดีและชั่วเรามีครั่วกันไปความดีที่ทำไว้นะ่ะไม่เป็นไรแน่อย่างเร็วที่สุดเราเกิดในสวรรค์ได้อย่างกลางเราเกิดเป็นพรหมได้ถ้าดีถึงที่สุดเราไปนิพพานได้ดีน้อยลงไปกว่าเทวดาก็เกิดเป็นคนได้ในการที่เอกเปิดในสี่จุดนี่มันก็แสนยาก เราก็ต้องใช้ปัญญาพิจรพรารณาว่าเราทําความดีมากด้วยความชั่วมากอารมณ์ของเราหนักในความดีด้วยความชั่วคนอื่นอาตมาไม่ทราบสําหรับอาตมาเองถ้าทบทนถอยหลังลงไปอารมณ์ในความชั่วมีมากกว่าอารมณ์ในความดีตีตอนแก่นี้ก็เบาๆไปหน่อย ก็แก่แล้วมาสู้อะไรใครเขาไม่ได้ก็เบา,เาถ้าอยากจะโลภมีทรัพย์สมบัติมากมายก็ไม่สามารถจะทำไหวแล้วตัวเองก็ลุกไม่ขึ้นเล่เจดออกหน้าไปแล้วอย่างนี้แสดงความโลภหดไปเพราะความแก่นี่ความรักในระหว่างเพศอยากจะแต่งงานกับใครเรื่องนี้ไม่ต้องพูด พูดไปก็ได้ประโยชน์อยากจะแต่งงานได้อยากได้แต่ไม่มีใครเขาแต่งด้วยก็เลยอารมณ์แบบนี้ก็หดไปถ้าจะบอกว่าสองรายการขาดไปซะ้เลยก็ยังได้ไทยก็ถามว่าขาดไปเพราะกำลังเป็นเพราะกาลังเพราะอนาคามีที่สิงใจใช่ไหมด้วยความเป็นพระอรหันต์สิงใจต้องตอบว่าไม่ใช่ ขาดไปเพื่อความแก่มันสู้ใครเขาไม่ได้แล้วไม่ใช่สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวยังมีทางสู้นี่มันสู้ไม่ได้เลยเรื่องความรักไม่ไม่มีทางสู้เด็กขาดร้อยเปอร์เซนต์แต่คนที่มีอายุเจ็ดสิบแล้วที่ยังจะสู้คนอยู่มีหรือเปล่าไม่ทราบสู้กันได้ความรักอาตมาในบ่อตอมานานแล้ว ได้ความอยากร่ำรวยก็ตีแผ่มาตั้งแต่โน,โนู่นอายุ1 7 1เจบแปแล้วการคิดอยากร่ำรวยไม่มีมีแต่เพียงคิดว่าทำให้มันพอกินทำให้มันเหลือกินมันจะรวยหรือไม่รวยก็ช่างหัวมันตอนนั้นพยายามทำให้มันเหลือกินไว้ถ้าพอกินก็ไม่มีอะไรซื้อเสื้อซื้อกางเกง มันต้องเหลือกินเอาเงินมาซื้อเสื้อเสือส้อเก่งเื้อลองเท้าซื้อหมวกเสื้อนาฬิกาข้อมือเสื้อแหวนใส่ซื้อสร้อยใส่เอาเก็บไว้ใช้เมื่อความจําเป็นแต่ก็ไม่เคยคิดว่ามันจะรวยเนื่อเลิกมานาน,นต่อไปก็กําลังของความโกรธความยาบาดสมัยก่อนนี่เก่งเรื่องความโกรธความยบัดไม่ใช่เก่งไปฆ่าเขาไปตีเขาเก่งโกรธเก่งพยาบาทบั มันโกรธใครปับ๊บนี่อ,อึ้งพูดไม่ออกไอ้ไม่พูดเนี่ยมันมันยันมันยันลิ้นมันกระดกไม่ไหวแต่ก็สร้างกำลังใจให้มันยิ้มไปเสมอให้ปากมันยิ้มโกรธเท่าไรก็ยังยิ้มก็โกรธไม่ดีแต่เวลานี้ถามยังโกรธไหมบอกแค่ไม่พอใจนิดหน่อยอาจจะมีแต่โกรธจริงๆไม่ไหวแล้ว ถ้าถึงคืนโกรธมากเท่าไรร่างกายก็สมมากเท่านั้นอย่าไปแล้วก็อย่าไปลองอย่าไปวิสูจน์ดีไม่ดีไอ้ความแก่เขาว่าคนแก่อะไรตัณหากลับตัณหากลับไม่เป็นไรแต่ความโกรธกลับเป็นว่แย่ถ้าไปโกรธเขาหนักๆเขาเจะตายภายในสามวันที่พยายามไม่โกรธเพราะอะไรเพราะร่างกายมันไม่ดี ก็เกรงว่าร่างกายทุดโทมมากเกินไปจิตจะเศร้าหมองมากเกินไปจึงพยายามตั้งทําทใจไม่โกรธแล้วจริงๆไม่โกรธหรือไม่โกรธก็ไม่ทราบจะไปลองมันนะถ้าความโกรธกลับขึ้นมาแล้วก,ก็แย่ดีมันไล่ากว่ตัญหากลับถามทั้งสภาพเป็นความหลงจะไปหลงอะไรหรอกลัวอย่างเดียวคือหลงจับไม่ได้ มันมีอะไรคนจะหลงบ้างความแก่สุดซงขนาดนี้เวลาเนี่ยไหนปีมาแล้วเป็นพระที่มีความเคร่งครัดมากไม่ยอมส่งกระจกถ้าถามว่าเคร่งในวินัยข้อไหนก็อตอจจาไม่ได้เหมือนกันที่จําได้จริงๆก็คือว่าเวลาส่งกระจกที่ไรหน้ามันแปลกไปคล้ายผีมันคล้ายผีดิบและไม่อยากมองหน้า ไอ้ที่ไม่ส่องกระจกไม่เย้เคร่งแต่ไม่ในคือไม่กล้าดูหน้าตัวเองถ้าตัวเองขนาดไม่กล้าดูหน้าตัวเองเนี่ยคนอื่นเขาอยากจะดูหน้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบกระองความว่าการอย่างนี้ไม่ใช่อวยความไปพระหรหันต์ที่มันลดลงไปเพราะความแก่เราเื็อพูดเรื่องสัมมาทิฏฐิตอนนี้มาถอยหลังกันใหม่ถอยหลังว่า ความเห็นชอบนี่จะจะชอบกันตรงไหนแล้วทำคาสั่งสมพธรรมวมเนัยที่พระเจ้าตรัสว่าทังแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันแค่จําก็จําไม่ได้เวลานี้เราอยู่ในขอบเขตขการหนีนรกแล้วก็ถอยหลังลงไปดูว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตายในจริงไหม ตัวเห็นนี่ยไม่ต้องไปใช้ตำราที่ไหนคนตายให้เราดูมันก็ไม่เกือบจะนับไม่ทนถ้ารู้ทุกคนนับไม่ทนแน่คนที่ตายก่อนเราแก่ก็มีแก่มากก็มีแก่น้อยก็มีเสมอเราก็มีอ่อนกว่าเราก็มีเป็นเด็กเล็กกว่าเราเด็กมากมากก็มี ก็รวมความว่าชีวิตคนนี้เกิดมาแล้วต้องตายแน่ตายแล้วไปไหนพระพุทธเจ้าทรงจัดถ้าทำชั่วจิตชั่วไปนรกเป็นต้นจิตเสียอาดน้อยไปสวรรค์เข้มแข็งมากกว่านิพานขอโทษเข้มแข็งมากเป็นพรหมถ้าจิตไม่ยมสมบัติของโลกทั้งหมดไปนิพาน ที่ตอนนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้เราเห็นชอบไหมเราอาจจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็ได้แต่ที่นี้ต้องเห็นชอบเราจะเห็นชอบได้ยังไงแล้วก็ต้องใช้วิชาที่พระพุทธเจ้าให้คือสองในวิชาสามห้าในปัญญาหกหรือไม่สามารถทำห้าในวิชาได้ก็ทำโมโนยุธิการเตรียมตัวเพื่อปัญญา ใช้กําลังใจไม่เป็นของไม่ยากเวลานี้เด็กๆเร็กๆฝึกวกันสองวันสามารถทำได้แล้วแล้วก็ใช้ปุบเพนิวาสาุนิตยานละลึกชาติถอยหลังลงไปใช้ตีต่างสยานใช้ยานถอยหลังเข้าไปเขาเรื่องคนอื่นเท่านี้เราจะทราบว่าตายก่อนจะเกิดล้วมาจากไหน ถ้าใช้จูตูปาปาติยานดูดูคนตายหรือสัตว์ตายแล้วเขาไปเกิดที่ไหนแล้ไม่ข้อนี้เป็นของไม่ยากเลยเท่านี้แล้วก็หมดความสงสัยในองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าว่าตายแล้วมันต้องเกิดทำดีแล้วก็ดูนรกก็ได้ไปเที่ยวนรกไปสวรรค์ก็ได้เรื่องนี้เป็นของไม่ยากเราพิสูจน์ได้แล้วก็เชื่อได้ว่าตายแล้วไม่ใช่ปไม่ใช่เป,เปศูนย์ ถ้าทำชั่วไปนรกทำดีไปสวรรค์เป็นต้นนี่เราไปต้องการเราต้องการไปสวรรค์เป็นต้นนรกเราไม่ไปอบายภูมิเราไม่ไปก็ใช้กำลังใจคือความดีของใจใช้ปัญญาคขาช่วยสมาธิที่ที่เป็นตัวปัญญาพิจารณาความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวิธีพิจารณาความดีใช้พิจารณาศินก็ธรรมะ คือสินห้ากมบนดสิบ,บท,ทั้งหมดนี้ที่พระเจ้าพระพุทธเจ้าทรงตัดมาข้อไหนบ้างที่ไม่ดีเราความวานับถือพระพุทธเจ้าโดยนับถือพระธรรมเป็นตัในตัวเสร็จแล้วก็ต้องนับถือพระอริยสงฆ์ด้วยเพื่อความรู้ทั้งหลายเหล่านี้เราจะรู้ขึ้นมาได้เพราะอาศัยพระอริยสงฆ์ท่านรวบรวมเข้าไว้แล้วนำมาแจกจ่าย,ายนำมาสอน พระอริยสมเบ้องต้นก็ห้าร้อยองค์แรกมีพระหมายก็ศพเป็นประธานแล้วหลังๆมาท่านหละท่านัหลายก็สังขยนาร้อยกรองอธิบายกันเลยมาเพื่อความเข้าใจของเราเราก็ยอมรับนับถือที่ท่านมีความดีช่วยสงข้อเราถ้าท่านจะไปสร้างตำรับตำราขึ้นมาท่านนอนเฉยๆมันมีความสุขมาก ตาใสถ้่มีเมตตาอย่างองค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคเจ้าคือปฏิบัติตามกันวกเราจงสามารถรู้ะธรรมคำสั่งสอนคำพระองค์ได้ยอมรับนาถพระสงฆ์อีกก็หมดเรื่องกันไปเรื่องใหญ่ที่เราต้องใช้ปัญญาเห็นชอบต้องใช้ปัญญานะศินห้ากับกรรมบทตสิบจะว่าควบกันไปเพราะแต่แต่มมันแยกอยู่นิดหน่อย อย่างข้อปานาธิบาตความโหดร้ายของจิตคิดจะฆ่าเขาบ้างคิดจะทำร้ายเขาบ้างหรือฆ่าเขาบ้างทำร้ายเขาบ้างอย่างนี้มันเป็นความดีหรือความชั่วแล้วก็ทราบว่าคนที่ขาดเมตตาปราณีประเภทนี้มีแต่ความโหดไร้ายไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวใครเขาคิดเขาทำกับเราแบบนั้นเราไม่ชอบ ถ้าเราไปทํากับเขาเราก็ไม่ชอบแล้วเขาเขาก็ไม่ชอบเราเราจะทํำยังไงเราก็แต่ทาเป็นคนใจดีซะมีเมตตาความรักกุนาความสงสารแล้วก็ยิ้มสบายไปไหนก็มีกําลังใจมีเพื่อนให้ความสศกใจเราก็เห็นชอบกับพระพุทธเจ้าว่าเออสิ่งข้อนี้มีประโยชน์ก็หมดสิบข้อนี้มีประโยชน์ ทำให้เรามีความสุขข้อที่สองอาทินาทานกรรมบทญกรรสินก็เหมือนกันไม่ลักไม่ขโมยไม่ยืมไม่แย่งใครไปไหนก็มีแต่คนไว้วางใจเป็นที่รักของคนทั้งหลายเราก็มีความสุขก็น่าปฏิบัติตามข้อกาเมสุเิชาจาร์เราไม่เราไม่เจ้าชู้เกินไปคำว่าเจ้าชู้ก็จะช่เฉพาะสามีพัญญาของเรา เจ้าชู้เท่าไรก็ไม่มีใครเขาว่ายิ่งเจ้าชู้มากเท่าไรภายในบ้านคู่ครองรักมากเท่านั้นอ้นคนเจ้าชู้นี่ต้องปากหวานรู้จักการเอาใจเพราะว่าทานอภยัยแล้วก็ใหญ่ร้อนแต่โกนถามมณฑยาโยมพรทธถบริษัทว่าท่านที่พูด่ะทานเคยเจ้าชู้รอเปล่า ก็ต้องตอบว่าในชีวิตตมาไม่เคยเจ้าชู้เลยตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เด็กถึงแก่นี่ไม่เคยเจ้าชู้ก็มีอย่างเดียวมีคนอื่นเขาเมตตาคนอื่นเขาเมตตาเราเราก็เมตตาเขาเขาเมตตาถึงเขารักเราเราก็รักเขาเขาสงสารเราเราก็สงสารเขา เขาหวังดีกับเราแล้วก็หวังดีกับเขาเท่านี้เองไม่ไม่เคยเจ้าชู้คนที่เจ้าชู้ก็บอกว่าต้องปากหวานปากหวานนี่ไม่ได้ทานน้ำผึ้งนะคือเสียงหวานพูดเพราะพูดดีพูดตามความเป็นจริงแล้วก็ต้องรู้จักเอาใจกันถ้าขัดใจกันคนที่เราพอใจเขาก็ไม่รักมันต้องฉลาดในการเอาใจ แล้วก็เอาวิชานี้มาใช้ในบ้านของเราต่างคนต่างรักต่างคนต่างฝากหวานต่างคนต่างเอาใจกันยิ่งเจ้าชู้มากเท่าไรภายในบ้านยิ่งมีความสุขมากเท่านั้นเพราะความไปอยู่เป็นสุขไม่ขัดใจกันต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างต่างคนต่างมีความเมตตาปราณีซึ่งกันและกัน เป็นว่าข้อนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ควรจะเจ้าชู้เกินไปนี่ถกสัมมาทิฏฐิเราเห็นชอบตามนี้พระเจ้าทรงตรัสแล้วต่อไปเรื่องวาจาวาจาที่ขอสับสุนทรนพู้ท่านมาว่าท่านบอกว่าคนจะช่วแล้ดีอยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหวยเพราะชิวหาเรื่องลิ้นที่ ประคับประคองเสียงเปล่งออกไปนี้มีความสำคัญบรนดาเทมพุทธบริษัทปากขั้นแรกยิ้มก่อนพูดจำให้ดีนะยิ้มก่อนพูดแล้วก็พูดให้ดีให้ถูกใจคนฟังถ้าถามว่าลุงตาแก่ที่พูดเนี่ยทำได้ไหมก็ต้องตอบว่าทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ถามว่ามาแนะนาเขาทาไมก็บอกแนะนําตามตําราถ้าใครได้ทําได้จริงๆมีเสน่ห์จริงๆพูดยิ้มแล้วก็ก่กอนพูดเวลาพูดก็พูดดีคือหนึ่งพูดตรงตามความเป็นจริงเราก็ชอบเขาก็ชอบพูดวาจาไม่หยาบใครไม่สะเทือนใจคนรับฟังเราก็ชอบเขาก็ชอบ พูดใหม่เขาแตกเรากันมีแต่ความสามัคคีมีความรักมีความกลมเกลียวกันอย่างนี้เราก็ชอบเขาก็ชอบและพูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ชอบเขาก็ชอบในเมื่อต่างคนต่างชอบต่างคนต่างพอใจความเป็นเสเน่หมก็เกิดขึ้นว่าต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างนับถือกันแล้วก็มีแต่ความสุขก็เห็นจริงตามพระพุทธเจ้าสันตรัส ดีกว่าการพูดปดพูดยาพูดส่อเสียดเพื่อเจอเหลวไหลย่านี้ไม่เป็นเรื่องใครก็ไม่ชอบแล้วก็เลือกเอาเลือกไอการพูดปดพูดยาพูดส่อเสียดเพื่อเจอเหลวไหลโยนทิ้งไปให้ไกลที่สุดสันยไกลเอาไว้แต่พูดตามความเป็นจริงแล้วก็พูดวาจาไพเราะแล้วก็พูดให้เขาสามัคคีกันพูดแต่วาจาที่เป็นประโยชน์ ของอย่างนี้ดีแน่มีคนรักพระพุทธเจ้าท่านตัดถูกเห้นชอบด้วยเราเอาเอาเป็นประจำเลยอย่าลืมเพราะเตืน่นพับยิ้มทันทีทำยิ้มกับใครอันดับแรกยิ้มกับเพรดานก่อนถ้านนอนในมง้งยิ้มกับเพรดานมง้งถ้านนอนในห้องไม่มีมง้งยิ้มกับเพรดานห้องพอลุกขึ้นมาเหลว้ายเลี้ยวขวายิ้มกับฝ่าย ไปหน้ากระจกยิ้มกระจกใช้ได้ยิ้มเธอไม่เป็นไรแต่ระวังถ้าอยู่คนเดียวยิ้มเฉยๆจะใใครก็เห็นนะถ้าใครก็เห็นเนี่ยแทนที่เขาเห็นแล้วว่าดีเขาจะจับส่งปากโคสารว่ามันดีเกินไปมีวการฝึกยิ้มใบเวลาใครก็พูดไม่ชอบใจฝืนยิ้มรับเขาไว้อย่างนี้บรรดาเต็มพุทธบริษัทปากยิ้มใจเขาก็ยิ้มไปด้วย เราก็มีความสุขเขามีคนรักถ้าเขาทำเขาพูดกับเราแบบนี้เราก็รักเขาเราพูดอย่างนี้กับเขาเขาก็รักเราถ้าต่างคนต่างรักกันในบรรดาแทนพุทธบริษัทไหนอะไรมันจะเกิดขึ้นความสุขที่ทันเกิดขึ้นนี่กำหนดสิบด้วยนะต่อไปเฉพาะสินคือข้อสุราสุรานนีกั่ในกำหนดสิบไม่มี มีอดีตผู้ว่าท่านหนึ่งท่านจดหมายถามมาว่ากร,รมบดสิบของท่านธรรมทำไมไม่มีไม่มีการห้ามเดื่มสุราก็แสดงว่าการเดื่มสุราเป็นของดีต้องขอประทานอาภัยท่นนานไปรีอดีตผู้ว่าท่านเข้าใจพลาดไปนิดหนึ่งความจริงกำมบดสิบไม่ใช่ของอาตมาเป็นของพระพุทธเจ้าท่าน แต่คนมีกายดีวาจาดีมีใจดีไม่ต้องห้ามดื่มสุรามันไม่มันไม่ดื่มเองแต่คืนดื่มแล้วส่งความดีในกระบิทสิบนี้ไม่ได้จิตใจมันก็เป๋ไปกายวาจาเป๋หมดใจก็เป๋หมดกระควนา,าการดื่มสุรามันไม่ใช่ของดีเมาแล้วก็มีสภาพเหมือนคนบ้า ดีไม่ดีมันเลยเปรีกว่านั้นดาพ่อตีแม่ก็ได้ทุบลูกตีเมียก็ได้ทรัพย์สินนั่นหลายเสียหายไปเพื่อการดื่มสุราเมลยัยโดยได้ประโยชน์เวลาการงานที่มีขึ้นเอาเวลาไปกินสุรามันเสียเวลาการงานถ้าจะประกอบกิจการงานก็จะมีประโยชน์มากอย่างดื่ม,มสุรานั่งดื่มสุราวันนักครึ่งชั่วโมงถ้าสิบวันมันก็ห้าชั่วโมงร้อยวันก็ห้าสิบชั่วโมง อย่าลืมว่าเวลาเท่านี้สร้างประโยชน์ไม่น้อยเลยแล้วก็ทำเป็นสสยก็เสียศักดิ์ศรีก็เสียก็ไม่ขอพูดมากเท่านี้เราเห็นดีตามพระพุทธเจ้าแล้วมันก็บรรทอนชีวิตคนดื่มสุราดะเมรัยบางทีร่างกายสุดโทมอย่างหนักถ้าร่างกายยังไม่สุดโทมศักดิ์ศรีก็ทุดโทมถ้าศักดิ์ศรียังไม่ทุดโทรมทรัพย์สินก,ก็ทุดโทม พอซับสินพอจะชิ่กับข้าวได้ไปชื่อเหล้ามากินมาไม่ได้เกิดประโยชน์เลยเราก็เลิกเป็นคนไม่กินเหล้าดีกว่าลูกศิษย์อาตมาคนหนึ่งรับราชการเป็นนายทหารเวลานั้นเธอเป็นเรือโทอาตมาไปพบข้าวเธอกินเหล้าก็ปลายก็เป็นนี่ดะเป็นนี่ลูกน้องอย่างได้ ต่อมาก็แนะนำถือว่าไอ้การเป็นนี่อลองลดการกินเหล้าที่มันจะเป็นนี่ไหมหนึ่งปีผ่านไปกลับไปใหม่เธอเลิกกินเหล้าสัต่วันนั้นกลับไปคราวนี้แทนที่จะเป็นนี่เธอเป็นเจ้าหนี้เขาแถมก็คุยวิทยุก็มีให้ลูกฟังโทรทัศน์ก็มีให้ลูกดูเพราะการไม่กินเหล้านี่ระบ,บรดดาท่ทนพุทธบรัททั้งหลาย ไอ้ปลาคนเล่ามันไม่โตแต่ช้างแะครุดสาม,มารถบินเข้าไปได้มันเก็บแบงเก็บเวลาการงานได้ทั้งหมดองค์สม,ม,มเด็จพระรา่นว้นเสียจะมีความสุขนิ้น,นรกได้แล้วก็เว้นเป็นอวันนีได้แน่ต่อไปก็กำลังใจไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติเของคนอื่นไอ้นี่เขียนชัด สัมมาทิฏฐินี่ใช้ปัญญาที่อยากได้ทรัพย์ของเขามันจะมีประโยชน์อะไรเอาของเขามาโดยเขาไม่เต็มใจให้มันก็เป็นศัตรูกันถ้าเอามามันได้กําลังใจก็เป็นทุกข์กินไม่อิ่มนอนไม่หลับไม่บริการคิดว่าหากินเองโดยชอบทําดีกว่าข้อที่สองความโกรธความยบบาทจองล้างจองแผลงกันมันมีแต่ลมเป็นทุกข์เราไม่ต้องการ เราต้องการความเป็นสุขคือความเมตาามตาปราณีเมตตาความรักกุณานความสงสารใจสบายกว่ามีอารมชุ่มชื่นและข้อดีสิบสัมมาทิฏฐิคือข้อตัวเองข้อนี้ก็รวมความว่าถ้าเรามีความเห็นชอบตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดเฉพาะในขอบเขตของสัญญาสาม เวลานี้เราปฏิบัติเท่านี้เราก็ใช้สมาธิถี่แค่นี้อย่าไปใช้กว้างเกินไปกว้างเกินไปมันจะเหลวไหลไร้ประโยชน์ปฏิบัติไปไม่ได้อารมณ์ใจจะเป็นโทษมีคือมีความคลุ้มใช้แค่นี้เระบรรดาแทนพุทธบริษัทความสุขกายสุขใจของบรรดาแทนพุทธบริษัททหลายจะมีมากขึ้นกว่าปกติมากแล้วสมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าทรงตัด ว่าใช้กำลังกายวาจาใจคิดไเพถึงเท่านี้คื่อร่วมต้นไม่ประมาทในความตายข้อต่อไปอรพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และปฏิบัติตรงในสินห้าและกำหนดสิบเท่านี้และบรรดาเทาพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระรง์สวัสดิโสภาคกล่าวว่าบาปทุกอย่างที่ทำมาแล้วไม่สามารถให้ผลแล้วได้ไม่สามารถลงโทษได้ แ้วก็นอกจากนั้นบรรดาเทพุทธบริษัททั้งหลายการเกิดจะมีเฉพาะเทวดาหรือรมกับมนุษย์เท่านั้นแล้วเกิดไม่นานกำลังใจอ่อนเกิดมนุษย์เจ็ดชาติเป็นพระรานกำลังใจอย่างกลางเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติเป็นเป็นอรรรหนที่กำลังใจเข้มข้นมากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีชาติเดียวเป็นพรรรหนอาราอรหบรรดาเทพพุทธบริษัททุกท่าน ในเมื่อเป็นอาหารหันต์แล้วก็จบกันชื่อว่าจบการปฏิบัตนินินรกเพียงเท่านี้ต่อไปสองตอนคือตอน21กับ22เป็นบทสรุปเขาบรรดาแต่มพุทธบริษัททั้งหลายคอยรับฟังต่อไปเวลานี้ก็หมดเวลานี้แล้วหมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพิพัฒนามงคลสมบูรณ์ูนผล,ลจงมีเดบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี